สวัสดีครับผม Zyndrome ในวันนี้เรามาติดตามตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าซีซั่นที่ 5 ตอนที่ 142 กันต่อเลย และในวันรุ่งขึ้นเซียวเหยียน เย่าเหล่าและเซียนยุทธเฟิงก็รวมตัวกันที่หอคอยศิลาเพื่อเตรียมหลอมสร้างกายเนื้อ โดยเซียนยุทธเฟิงได้บอกว่าตอนนี้ได้เรียกระดมผู้แกร่งกล้าทั้งหมดกลับไปยังหอดาวตก เพื่อเพิ่มมาตรการป้องกันขั้นสูงสุดระหว่างการหลอมสร้างกายเนื้อครั้งนี้ หลังจากนั้นเซียยุทธเฟิงจึงนำพวกของเซียวอีเซียนออกไปเฝ้าระวังความปลอดภัยนอกหอคอยศิลาทันที ด้านเซียวเหยียนก็นำวัตถุดิบทั้ง3ชนิดนั่นคือโครงกระดูกเซียนยุทธ4ดาวโลหิตหงส์อสูรและโอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิตออกมาจากแหวนบรรจุ แล้วส่งโอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิตให้กับเย่าเหล่า ก่อนที่จะใช้โลหิตหงส์อสูรสาดรดบนโครงกระดูกเทพยุทธ4ดาวแล้วใช้เพลิงสีน้ำตาลม่วงค่อยๆเผารมเพื่อให้โลหิตหงส์อสูรแทรกซึมเข้าสู่โครงกระดูก ซึ่งการหลอมสร้างกายเนื้อครั้งนี้ยากกว่าตอนหลอมสร้างให้กับเซียนยุทธทินหัวเป็นอย่างมาก เพราะใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงที่คัดสรรมาอย่างดี และหลังจากผ่านไป1วัน เลือดหงส์อสูรก็แทรกซึมเข้าสู่กระดูกเซียนยุทธ4ดาวจนหมด หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็เดินเข้าไปดึงแขนขวาของโครงกระดูกเซียนยุทธออกมา แล้วนำท่อนแขนของกระดูกเทพยุทธต่อเข้าไปใหม่ แล้วใช้ไฟวิเศษเผารมจนโครงกระดูกแนบสนิทเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งเซียวเหยียนก็ได้เล่าให้เย่าเหล่าที่กำลังตื่นตระหนกอยู่ฟังว่าท่อนแขนเทพยุทธนี้ได้มาจากซากโบราณสถานนั่นเอง จากนั้นเซียวเหยียนจึงส่งสัญญาณให้เย่าเหล่าทันใดนั้นเย่าเหล่าก็กินโอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิตลงไป ก่อนที่เงาร่างพลาพลายของเย่าเหล่าจะพุ่งทะลวงเข้าสู่โครงกระดูกทันที และด้วยฤทธิ์ของโอสถสร้างกระดูกเชื่อมโลหิตเนื้อเยื่อและน้ำเลือดก็ค่อยปรากฏขึ้นบนโครงกระดูกอย่างอัศจรรย์ เบ้าตาของโครงกระดูกก็ปรากฏประกายแสงแห่งชีวิต ซึ่งเซียวเหยียนได้ใช้เปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงเผาลมโครงกระดูกเพื่อควบคุมการสร้างเลือดเนื้อให้มีความสมดุล ซึ่งหลังจากผ่านไปนาน10 ชั่วโมงขั้นตอนการสร้างชั้นผิวหนังก็เสร็จสิ้นลง จนตอนนี้โครงกระดูกบนแท่นศิลาได้เปลี่ยนเป็นร่างกายมนุษย์โดยสมบูรณ์แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เหลือเพียงการผนวกรวมกายเนื้อกับจิตวิญญาณของเย่าเหล่าเท่านั้น หากทำสำเร็จเซียนยุทธเย่า มหาปรมาจารย์ปรุงยาเลื่องชื่อแห่งมหาพิภพ ก็จะฟื้นคืนชีวิตกลับมาอย่างสมบูรณ์ได้อีกครั้ง ด้านตำหนักเจตพูดที่ตำหนักย่อยแห่งหนึ่งทางทิศตะวันตกของทวีปมัชชิม ตอนนี้จอมฟ้าที่9ของตำหนักเจตพูด ก็ได้เรียกระดมผู้แกร่งกล้าของตำหนักเจตพูดกว่า100ชีวิต ซึ่งมีใจซิ่งร่วมอยู่ด้วย โดยมีภารกิจในการทำลายหอดาวตกและจับกุมเซียวเหยียนและเย่าเฉินกลับไปยังตำหนักเจตพูด ซึ่งหลังจากรวบรวมคนได้จอมฟ้าที่9ก็สั่งให้ผู้แกร่งกล้าของตำหนักเจตพูดเดินทางไปยังหอดาวตกทันที ด้านเซียวเหยียน ในขณะที่เฝ้าสังเกตการกายเนื้อของเย่าเหล่าก็ได้นำชิ้นส่วนของกระดูกเทพยุทธที่มีไขกระดูกอยู่ภายในมาเผารวมด้วยไฟวิเศษ จนได้ไขกระดูกเทพยุทธออกมา3หยด ซึ่งเซียวเหยียนได้เก็บใส่ขวดหยกไว้2หยด ก่อนจะกลืนไขกระดูกเทพยุทธ1หยดเข้าไป และได้ใช้เวลาฝึกฌานนานถึง3วัน จนในที่สุดเซียวเหยียนก็อาศัยพลังของไขกระดูกเทพยุทธผลักดันให้ก้าวขึ้นสู่ระดับเซียนยุทธ2ดาวได้สำเร็จ แต่ด้านเย่าเหล่าตอนนี้ก็ยังคงไม่มีการเคลื่อนไหวใด ดูท่ากายเนื้อร่างนี้จะแข็งแกร่งจนขนาดเย่าเหล่ายังไม่สามารถเข้าควบคุมได้โดยง่าย และครู่ใหญ่ต่อมานอกหอดาวตกก็เกิดการสั่นสะเทือนรุนแรงพร้อมกับเสียงดังก้องฟ้าว่า ให้หอดาวตกมอบเซียวเหยียนและย่อเฉินออกมา ไม่เช่นนั้นวันนี้ หอดาวตกจะต้องย้อมไปด้วยเลือด ด้านเซียนยุทธเฟิง ผู้อาวุโสทุกคนของหอดาวตกและพวกของเซียวอีเซียนต่างก็มารวมตัวกันที่ยอดเขาแห่งหนึ่ง และเมื่อเซียนยุทธเฟิงขยับท่ามือเปิดภาพในห้วงอากาศเบื้องนอกออกมาก็ทำให้ทุกคนถึงกับสีหน้าซีดเผือด เพราะตอนนี้นอกหอดาวตกปรากฏผู้แกร่งกล้าของตำหนักเจตพูดมากกว่า100คน โดยมีจอมฟ้าดำขาวและใจซิงรวมอยู่ด้วย นอกจากนี้ยังมีผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธอีก7คน และปรมาจารย์ยุทธอีกหลายสิบคนเลยทีเดียว ซึ่งการระดมผู้แกร่งกล้ามากมายผู้บุกจู่โจมหอดาวตกในครั้งนี้ก็ได้ดึงดูดกลุ่มอิทธิพลต่างๆทั่วทวีปมาชิมให้ลอบสังเกตการอยู่ไกลๆอีกด้วย ซึ่งหลังจากประเมินขุมกำลังของตำหนักเจตพูดที่บุกมาในครั้งนี้แล้วทุกคนต่างคิดว่าในวันนี้หอดาวตกต้องถูกตำหนักเจตพูดลบชื่อออกจากมหาพิภพอย่างแน่นอน ด้านใจสิงและจอมฟ้าดำขาวหลังจากไม่พบการตอบสนองจากหอดาวตก ก็ได้ร่วมมือกันใช้พลังห้วงอากาศพยายามทำลายค่ายกลดาวตก ทำให้เซียนยุทธเฟิงมีสีหน้าเคร่งขรึมก่อนจะประกาศกับเหล่าผู้อาวุโสและศิษย์หอดาวตกว่า ตำหนักเจตพูดส่งจอมฟ้ามาถึง3คนแสดงว่าวันนี้พวกมันต้องการทำลายหอดาวตก ดังนั้นวันนี้นอกจากสู้ตายพวกเราไม่มีทางเลือกอื่น แต่วันนี้พวกเราจะทำให้ตำหนักเจตพูดรู้ว่าหอดาวตกร้ายกาจเพียงใด คำพูดของเซียนยุทธเฟิงได้ปลุกขวัญและกำลังใจของผู้อาวุโสและเหล่าศิษย์ให้ฮึกเหิมขึ้นมาทันที จากนั้นเซียนยุทธเฟิงก็บอกว่าจะต้านรับจอมฟ้าดำขาวเอง ให้พวกของเซียวอีเซียนรับมือกับใจสิงและเซียนยุทธที่เหลือทั้งหมด ส่วนเหล่าผู้อาวุโสและศิษย์หอดาวตกให้ร่วมมือกันจัดการกับปรมาจารย์ยุทธและคนของตำหนักเจตพูดที่เหลือ แต่ทันใดนั้นเซียวเหยียนก็ปรากฏตัวก่อนจะบอกกับทุกคนว่าเย่าเหล่ายังต้องใช้เวลาอีกเล็กน้อยในการควบคุมกายเนื้อ ระหว่างนั้นเซียวเหยียนจะรับมือใจซิงเอง ส่วนจอมฟ้าดำขาวก็ให้หุ่นมารฟ้ารับมือหนึ่งคน ซึ่งการปรากฏตัวของเซียวเหยียนก็ทำให้สถานการณ์โดยรวมดีขึ้นเล็กน้อย ส่วนชิงหลินก็อาสารับมือจอมฟ้าอีกคน ท่ามกลางความเป็นห่วงของทุกคน แต่เซียวเหยียนกลับชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยอมทำตามคำแนะนำของชิงหลิน เพราะเซียวเหยียนรู้ว่าในกายชิงหลินมีจิตวิญญาณของงูสวรรค์บรรพกาลที่แข็งแกร่งยิ่งยวดซ่อนอยู่ และเมื่อตกลงแผนการได้เซียนยุทธเฟิงก็สลับท่ามือเปิดค่ายกลดาวตกทันที เมื่อใจสิงและจอมฟ้าดำขาวเห็นเช่นนั้น ก็สั่งการให้คนจากตำหนักเจตพูดเข้าจู่โจมหอดาวตก ซึ่งเซียวเหยียนก็ได้ขวางหน้าใจสิงเอาไว้ ส่วนจอมฟ้าดำก็ถูกขุนมันฟ้าที่เสริมแกร่งด้วยค่ายกลจนพลังไปแตะระดับเซียนยุทธ4ดาวเข้าขัดขวางเอาไว้อีกคน ทำให้จอมฟ้าขาวเตรียมที่จะบุกถล่มหอดาวตกด้วยตนเอง แต่ก็ถูกชิงหลินเข้าขัดขวางไว้เช่นกัน ส่วนเซียนยุทธ7คนก็เข้าปะทะกับพวกของเซียนยุทธเฟิงเซียวอีเซียและเซียนยุทธเทียนหัวและเหล่าผู้อาวุโส ด้านศิษย์หอดาวตกก็รวมกลุ่มกันเข้าปะทะกับผู้แกร่งกล้าตำหนักเจตพูดที่เหลือทันที ด้านเซียวเหยียนก็ใช้อัคคีฟ้า3จำแลงชั้นที่3บวกกับฝีมือระดับเซียนยุทธ2ดาวทำให้พลังของเซียวเหยียนตอนนี้ไปแตะระดับเซียนยุทธ4ดาวเลยทีเดียว เซียวเหยียนได้เข้าปะทะกับใจซิงตรงๆโดยพลังกายและไฟวิเศษ ซึ่งความแข็งแกร่งแบบก้าวกระโดดของเซียวเหยียนก็ทำให้ใจซิงมีสีหน้าเคร่งเครียดเป็นอย่างมาก เพราะเพียงเวลาสั้นๆเซียวเหยียนก็แข็งแกร่งแบบก้าวกระโดด หากปล่อยไว้เกรงว่าครั้งหน้าเซียวเหยียนต้องเหนือกว่าใจซิงอย่างแน่นอน ด้านเซียวเหยียนหลังการปะทะกันครู่ใหญ่ก็สังเกตเห็นว่าเหล่าศิษย์หอดาวตกเริ่มเสียเปรียบและล้มตาย ทำให้เซียวเหยียนต้องการรีบกำจัดใจซิงเพื่อไปคลี่คลายสถานการณ์ของเหล่าศิษย์หอดาวตก เซียวเหยียนจึงถอยมาตั้งหลัก ก่อนจะนำโอสถฟื้นฟูปราณออกมาอมไว้ในปากและเริ่มโคจรลมปราณผ่านวิถีโคจรอันแปลกประหลาดผ่านมือของเซียวเหยียน พร้อมกับเดินเข้าหาใจซิงอย่างช้าๆส่วนใจซิงก็แสยะยิ้มชั่วร้ายเพราะเขาคิดว่าหากเซียวเหยียนไม่ใช้บัวเพลิงพุทธาภิโรธ ทักษะยุทธอื่นๆของเซียวเหยียนล้วนไม่น่ากังวลทั้งสิ้น ใจซิงสลับท่ามือก่อนจะใช้ทักษะยุทธดาบสะเก็ดดาวทักษะยุทธชั้นดินขั้นสูงที่แข็งแกร่งที่สุดของตนผนึกปราณยุทธเป็นเงาดาบยักษ์กว่า 1,000 ฟุต หวดฟาดลงไปทางเซียวเหยียนทันที ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน เพราะนี่คือทักษะยุทธสร้างชื่อของใจซิงก่อนเข้าสู่ตำหนักเจตพูด ด้านเซียวเหยียนกลับเดินเข้าหาใจซิงต่อด้วยสีหน้าสงบนิ่ง ในขณะที่แสงสีทองที่มือกลับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อรังสีดาบกำลังจะพุ่งเข้าจู่โจมใส่เซียวเหยียนนั่นเอง ประกายแสงสีทองบนมือเซียวเหยียนก็ค่อยๆปรากฏจุดสีดำสนิทขึ้นมา มันดูดกลืนประกายแสงสีทองเข้าไปจนหมด พร้อมกับจุดสีดำก็แผ่ขยายออกอย่างรวดเร็ว ตอนนี้พลังปราณในกายเซียวเหยียนถูกดูดผ่านเส้นลมปราณไปเติมเต็มจุดสีดำบนฝ่ามือจนหมด เซียวเหยียนรีบกลืนโอสถที่อมไว้ลงไป ก่อนจะใช้ฝ่ามือประทับลงบนอากาศเบื้องหน้าและตวาดก้องว่า ฝ่ามือมหาเทวะ ทันใดนั้นวงแสงสีดำก็แผ่ขยายออกจากฝ่ามือเซียวเหยียนด้วยความเร็วสูง มันปะทะกับรังสีดาบยักษ์ของใจสิงทันใดนั้นรังสีดาบยักษ์กลับถูกบ่วงแสงสีดำดูดกลืนอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน เพราะไม่น่าเชื่อเลยว่าทักษะยุทธชั้นดินขั้นสูงที่สร้างชื่อให้ใจสิงจะถูกทำลายได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ ด้านใจสิงตอนนี้กลับมีสีหน้าฮืดเผือดพร้อมกรีดร้องด้วยน้ำเสียงหวาดผวาว่า ฝ่ามือมหาเทวะ ทักษะยุทธชั้นฟ้า ใจสิงรีบพุ่งตัวหลบหนีพลังจากฝ่ามือมหาเทวะทันที ตอนนี้ใจสิงเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเซียวเหยียนจึงกล้าต้านรับตรงๆโดยไม่ใช้บัวเพลิงพุทธาภิโรธ นั่นก็เพราะเซียวเหยียนได้รับทักษะยุทธชั้นฟ้ามาจากกระดูกของเซียนยุทธคนนั้นนั่นเอง ด้านเซียวเหยียนเห็นใจซิงพยายามหลบหนีก็รีบเร่งเร้าปราณยุทธอีกครั้ง ทันใดนั้นบ่วงแสงก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วพร้อมพลังดูดที่รุนแรง จนแม้ใจซิงจะพยายามหลบหนีแต่กลับถูกพลังดูดจากบ่วงแสงทำให้ความเร็วลดลงเรื่อยๆ ใจซิงกรีดร้องด้วยความหวาดผวาว่าจอมฟ้าที่9ช่วยข้าด้วย ทันใดนั้นควงอากาศด้านหลังใจซิงก็เปิดออกพร้อมน้ำเสียงชื่อชาว่า ถูกเด็กน้อยคนหนึ่งทุบตีขนาดนี้ สวายอย่างเจ้าไม่คู่ควรกับตำแหน่งจอมฟ้าของตำหนักเจตพูด จากนั้นเงาร่างสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ซึ่งก็คือจอมฟ้าที่9ของตำหนักเจตพูดนั่นเอง เซียวเหยียนประเมินว่าบุคคลผู้นี้แข็งแกร่งอยู่ที่ระดับเซียนยุทธ 7-8 ดาวใกล้เคียงกับเฮยฉิงจากเผ่ามังกรสุญญดาภพเลยทีเดียว ซึ่งจอมฟ้าที่9ได้ใช้ปราณยุทธพยายามต้านทานพลังจากฝ่ามือมหาเทวะของเซียวเหยียน แต่พลังปราณเพียงอย่างเดียวกลับต้านไม่ไหว ทำให้จอมฟ้าที่9จับหัวไหล่ของใจซิงเพื่อพุ่งตัวหลบหนี แต่ก็สายเกินไป บ่วงแสงได้กลืนกินขาทั้งสองข้างของใจซิง จนใจซิงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ซึ่งจอมฟ้าที่9ก็กระชากตัวใจซิงหนีต่อเพราะแม้ว่าหากลงมือเต็มที่จะสามารถต้านรับฝ่ามือมหาเทวะได้ แต่คงต้องใช้ทักษะยุทธที่สิ้นเปลืองพลังงานมหาศาลเข้าต้านนั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าจอมฟ้าที่9จะประเมินฝ่ามือมหาเทวะต่ำเกินไป เพราะเซียวเหยียนกลับเร่งเร้าปราณยุทธเพื่อเพิ่มความเร็วของบ่วงแสง จนบ่วงแสงกลืนกินถึงบริเวณทรวงอกของใจสิง ก่อนที่บ่วงแสงจะหยุดขยายขอบเขตและสลายไป ด้านใจซิงตอนนี้สองตาเบิกกว้าง เลือดสดไหลทะลักจากปาก พร้อมพลังชีวิตที่ค่อยๆสลายไป ในที่สุดใจซิงจอมฟ้าเลื่องชื่อของตำหนักเจตภูตก็ต้องมาจบชีวิตลงภายใต้เงื้อมือของเซียวเหยียน ส่วนจอมฟ้าที่ 9 ก็บอกเซียวเหยียนว่า ไม่เสียแรงที่เป็นทายาทของเซียวเซียน ขนาดสายโลหิตตระกูลเซียวถูกทิ้งร้างมานาน ยังสามารถหวนกลับมาใหม่ได้ ซึ่งคำพูดของจอมฟ้าที่ 9 ก็ทำให้เซียวเหยียนแปลกใจเป็นอย่างมาก แต่สถานการณ์ตอนนี้เซียวเหยียนไม่มีเวลามาสนใจเรื่องอื่น เซียวเหยียนรีบใช้ปีกกระดูกและ 3,000 อัศนีบาทพยายามหลบหนีจอมฟ้าที่ 9 ทันที ด้านจอมฟ้าที่ 9 ก็ใช้ปราณยุทธทำลายซากร่างของใจซิง ก่อนที่จะหายตัวไปอย่างลึกลับ ภายใต้ห้วงอากาศที่บิดเบี้ยว แล้วไปปรากฏตัวเบื้องหน้าเซียวเหยียนทันที จอมฟ้าที่ 9 บอกเซียวเหยียนด้วยน้ำเสียงชื่อชาว่า ต่อหน้าเราจอมฟ้าลูกไม้ใดย่อมไร้ผล พูดจบก็ใช้ฝ่ามือจู่โจมใส่เซียวเหยียนทันที ซึ่งเซียวเหยียนก็พยายามใช้ปราณยุทธเคลือบคลุมด้วยไฟวิเศษเข้าต้าน แต่ก็ไม่เป็นผล ร่างของเซียวเหยียนก็เด้นกลับหลังกระแทกผนังผาพร้อมกลากเลือดคำโตออกมา พริบตาต่อมาจอมฟ้าที่ 9 ก็มาปรากฏตัวเบื้องหน้าเซียวเหยียนอีกครั้ง ก่อนจะยื่นมือมาคว้าจับหัวไหล่เซียวเหยียน แล้วบอกเซียวเหยียนว่า ตามข้ากลับไปตำหนักเจตภูตเถอะ ทำให้เซียวเหยียนเตรียมจะทุ่มเทพลังทั้งหมด เพื่อต่อสู้แลกชีวิตกับจอมฟ้าที่ 9 ทันที แต่ทันใดนั้นก็มีมือข้างหนึ่งคว้าจับมือของจอมฟ้าที่ 9 เอาไว้ พร้อมกับพูดว่า แค่จอมฟ้าเช่นเจ้า อาศัยคุณสมบัติใดมาพาคนกลับไป และตัวอย่างก็จบลงตรงนี้นะครับ วันนี้ผม Zyndrome ไปแล้วครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ